เรามาดูขาตั้งโทรศัพท์ทำเองนะครับ อันนี้ทำมาจาก ขาตั้งกล้องนะครับ ที่ขายอยู่ในห้าง สรรพสินค้ายงสงวนนะครับ หรือตาม ท้องตลาดนะครับ หาซื้อได้นะครับ ซองนี้จะเป็นซองของโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับ เท่นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการให้มีลวดมัดนะครับ ก็ใช้ เอาไปให้ช่างเชื่อมนะครับ หรือว่า บัตรกรีนะครับ ใช้บัตรกรีเอาก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นน็อต น็อตเบอร์สิบนะครับ เกลียวหยาบ เดี๋ยวจะถอดมาให้ดูนะครับ สามารถถอดได้นะครับ เป็นน็อตน็อตเบอร์สิบเกลียวหยาบนะครับ เราจะใช้ ใช้สกรูนะครับ สกรูเบอร์สามทับแปดนะครับ แล้วก็ใช้น็อตเบอร์สิบยัดเข้าไปนะครับ และนี่จะเป็น น็อต อีกตัวหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นน็อตเอ่อยึด น็อตยึดไอ้ คัตเอาท์นะครับ หรือหา น็อตที่มัน ลักษณะเดียวกันก็ได้นะครับ หาซื้อตามร้าน ขายวัสดุก่อสร้างก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ที่ตั้งกล้องโทรศัพท์ของเรานะครับ แบบสวยงามหรูนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คีม เราก็เจาะนะครับ แหวนรองตัวหนึ่งก็ได้นะครับ หรือไม่ใส่แหวนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ